นี่ผมได้รับความอนุเคราะห์จาก เสจตุรนนะครับ พระของท่านซึ่งเป็นของตระกูล นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่ในเก็บอยู่ในกระป๋องเดียวกันนะครับ
ผมเรียกพระกระป๋อง
<laughs> ครับ
พระกระป๋อง
เนี่ยครับสภาพดั้งเดิมจริงๆนะครับสวยจริงๆเลยนะครับไม่มีการผ่านมือจับไม่ผ่านการใช้มาเป็นเวลา หลายหลายหลายสิบปีนะครับท่านไปเจอ ของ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 ท่านในคอลเลกชันท่านที่นี่
น่าจะยุคคุณปู่นะครับ
ของคุณปู่ท่านนะครับ
ครับ
เนี่ยครับเป็นพิมพ์ ประภามณฑลข้างอุ นะครับ ผิวประหลอดเนี่ยยังอยู่ โดยรวมเนี่ยยังอยู่นะครับ เป็นพิมพ์ประภามณฑล บัวแหลมนะครับ อันนี้ พระของหลวงปู่ศุขพิมพ์ เนื้อตะกั่วอันนี้เป็นการที่ใช้พิมพ์หน้าเดียว
หน้าเดียวนะฮะเท
นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชม
เขาเรียกเทแบบขนมครก <laughs> หยอดลงไป
ครับ คือคือให้เทหน้าเดียวนะครับให้ผมให้ชมด้านข้าง นี่ครับจะเห็นเลย เห็นไหมครับ เนี่ยขอบด้านบนแล้วก็นี่ขอบด้านหลังด้านล่างนะครับเป็นพิมพ์เป็นแบนลงไปเลยไม่ได้พิมพ์ประกบนะครับ
สังเกตลักษณะถ้าจะแอนแอนอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
บนล่างจะหนาตรงกลางบาง
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยครับที่เนี่ยเห็นขอบด้านล่างนะครับ ไม่อยากจับเลยเดี๋ยวเสียประหลอดท่านจะเสีย นี่ครับเทด้านข้างนะครับ นี่หน้าเดียวผมให้ดูด้านหลัง นี่ครับมีจาน ของท่านเลยนะครับ
เห็นจานขาวๆนั่นไม่ใช่จานใหม่นะครับ
ครับ
จานเดิม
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 จานเดิมๆครับท่านจะจานเบาๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วเป็นเป็นตัวพุทธยันพุทธเนี่ยนะครับเห็นเลยนะครับ สวยมากๆนะครับองค์นี้ สภาพเดิมจริงๆเดี๋ยวนี้หาชมอย่างนี้ยากนะครับ เนี่ยครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นจะเป็นผิวประหลอดให้เห็นเลย
อืม พอเข้ากล้องแล้วเห็นวาวชัดขึ้นมาเลยนะฮะ
ชัดนะครับผมขยายให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ องค์นี้สวยนะครับมีตาหน่อยๆเลยเห็นเนี่ยนะครับ มีจมูกนะครับสวยมากๆองค์นี้สวยมาก จริงๆผมอยากจะย้ายท่านมาอยู่ในคอลเลกชันผมจัง
ได้เลยครับได้เลย
ครับ นี่สวยมาก
ก็ยังมีสวยอีกนะแต่ผมเลี่ยมเลี่ยมปิดไว้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ได้ชม
ครับ
ครับยังมีสวยอีก
แหมของของของท่านเสนี่ เก็บหลวงปู่ศุขเนี่ย
กับกระป๋องเนี่ย สนิมเขรอะเลยนะฮะผมน่าจะไปเปิดคนแรกเป็นกระป๋องขนมปังเก่า
อ๋อครับ อ๋อ ครับ
สนิมเขรอะเลยแต่เปิดมาก็เจอพระขาวๆอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมไม่เจอกระป๋องงี้มั่งเลย ครับเป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญของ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 ท่านครับ
โชคดีครับ โชคดีครับ โชคดี ครับ
ครับเดี๋ยวให้ดูองค์ต่อไปครับ
นี้
มีหลายองค์ครับ
ก็หลายหลายพิมพ์ นี่ สงสัยเพิ่งเทเมื่อวาน
นี่ครับ นี่ครับ
<laughs> ขาวจัง
โอ้โห นี่นี่นี่ถอดออกได้ไม่ได้นะครับท่านไปเลี่ยม เอ่อกลัวกลัวกลัวผมจะมาจับนะครับ
ดี
เนี่ยครับไปเลี่ยม <laughs> สิกตาย นะครับโอ้โหสวยจริงๆผิวไฟยังอยู่ผิวประหลอดอยู่หมดครบเลยนะครับเนี่ยผมไม่รู้จะ
ผิวไฟยังอยู่นะ ผิวตรง
จะจะอธิบายยังไงดีนะครับ
เป็นเป็นข้างอุเหมือนกันครับแต่ว่า คนละพิมพ์กับเมื่อสักครู่
ครับ
สังเกตที่บัว
ครับ
นะครับ
อาตะกี้นี่บัวแหลมอันนี้บัวที่ที่ที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ
อ่าฮะ
ครับให้ดูด้านหลัง
ก็ข้างอุนิยมข้างอุนิยม
ครับ ให้ดูด้านหลังนิดหนึ่ง
ขาวจ๋องเลย
นี่ครับ เนี่ยครับผิวประหลอดอยู่หมดเลย มีจานเรียบร้อยอยู่ข้างหลังนะครับ จานจานเป็นพุทธอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้จานตัวโตหน่อยนะครับ เนี่ยครับ โอ้สวยจริงๆเดี๋ยวผมก็อยากให้ชมนิดหนึ่ง นี่ครับ
มีหูมีตา
โอ้โห นี่ครับมีในตา เห็นเลยนะครับ มีจมูกนะครับมีปากเล็กๆให้เห็น เนี่ยครับสวยมากๆมีผิวไฟยังอยู่ โอ้โหสภาพอย่างนี้ครับถึงได้ไปเลี่ยมจับ เลี่ยมตายเอาไว้ไม่ให้ชนจับนะครับคือจริงๆเป็นการอนุรักษ์นะครับ แต่เรามาถ่ายนี่ก็จะเห็น ท่านไม่ชัดนัก แต่สวยจริงๆครับสวยจริง เนี่ยครับ สภาพเดิมๆจริงๆเลย
เหมือนเป็นโลหะผสมนะฮะท่านก็มีผิว
ครับ
สีทองทองอยู่ข้างในเหมือนกัน
ครับเป็นเหลือบๆครับ
ไม่ไม่ใช่ตะกั่วซะอย่างเดียว
แม่แต่สวยจริงองค์นี้
มีเลย
ให้ดูอีกสัก
มีอยู่หลายพิมพ์ฮะ
องค์ต่อไปนะครับ
มีหลายพิมพ์ครับ อันนั้นก็ได้ฮะอันนั้นยังเป็นข้างอุ แต่ว่าจะตื้นหน่อย
นี่องค์ครับข้างอุ
อืม
นะครับ องค์นี้ก็จะสภาพเดิมๆอีกเช่นกันนะครับเนี่ย เราจะเห็น ผิวประหลอด นะครับ
แต่แม่พิมพ์น่าจะเริ่มเริ่มชำรุดมีการแตกมีอะไรนะครับด้านล่าง
ครับ มีรอยริ้วรอยในของพิมพ์นะครับซึ่งเป็น มีรอย แตกของพิมพ์ แต่ก็ยังสวย ยังสวย ที่สวยและได้สภาพเดิมอย่างนี้นี่เดี๋ยวนี้หายากนะครับนี่ครับเป็น ที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยเป็นพิมพ์หน้าเดียวเนี่ย คือขอบเนี่ยท่านอยู่ข้างหลังสุดเห็นไหมครับ
อืมใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยขอบเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับพิมพ์หน้าเดียว นี่ก็มีจานอีกเช่นกัน นะครับ แม่สวยจริงๆผิวประหลอดอยู่ เต็มสูตรเลย นี่ครับ เห็นนะครับ เนี่ยตัดออกมานี่มีหน้าเดียวนะครับด้านหลังนี่จะ
สังเกตเขาจะจะ
ไม่อยู่ตรงกลางครับ
แอน แล้วก็ตรงกลางเขาจะบางก็โค้งนะโค้ง
โค้งๆนิดหน่อยนะครับ มีความโค้งนิดหน่อย
สังเกต พระแท้ตรงอย่างนี้
ตอนที่ โลหะท่านเย็นตัวลงนะครับก็จะ เห็นเป็น รูปร่างแม้แต่สภาพเดิมจริงๆทุกทุกทุกองค์ครับอันนี้เป็นพระที่อยู่ในกระป๋องเดียวกัน
กระป๋องเดียวกัน
ครับ
ครับ
ขอให้ดูอีกสัก
อันนี้ก็ยังเป็นข้างอกแต่เป็นบัว
ครับ
บัวสายนะครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้เห็นอันนี้ไม่ค่อยได้เจอ
อันนี้ก็พิมพ์อีกอีกพิมพ์นะครับเนี่ย
อืม
คือบัวท่านข้างล่างเนี่ยไม่เหมือนกับพิมพ์ที่เราชมเมื่อกี้เนี่ยแต่ยังเป็นข้างอุอยู่ มีอุสองข้างนะครับประภามณฑล เนี่ยผิวประหลอดจะอยู่เท่านั้นเลย
แต่บางองค์นี้บางจ่อยเลย
แม่ผมไม่เจอกระป๋องนี้มั่ง
<laughs> เนี่ยฮะแอนแอน
นี่ครับ
แอนแอนครับของท่านละของโค้งแต่บางองค์นี้เนื้อบางองค์นี้เนื้อบาง
จะโค้งๆนิดๆนะครับครับบาง บางครับบางมาก
ครับ
ให้เห็น นี่ครับท่านจานเดียวกันหมด นะครับ จานพุทธ อย่างนี้ไม่ต้องไป ไปแห่เหอที่ไหนนะครับเนี่ย
ไม่ต้อง
พระอย่างนี้ไม่ต้องแห่ ครับ คือ สภาพเดิมๆแล้วเจอของของตระกูลท่านได้เก็บเอาไว้เนี่ยนะครับแม่เป็นบุญจริงๆ ตกทอดมาถึงมือท่านเนี่ย เสนี่ โหสวยจริงๆครับ
โชคดีครับโชคดี
เนี่ยครับผิวประหลอดผิวอะไรอยู่ครบเดิมๆองค์ต่อไปนะครับ
อันนี้พิมพ์แปลกๆแปลกๆละ <laughs> แต่ท่านทำหลายพิมพ์จริงนะครับ
อ่าครับ ครับ นี่ครับ นี่เป็นพิมพ์ไม่มีประภามณฑลนะครับ
อืม
เป็นพิมพ์ที่ท่านนั่งอยู่บนบัวสองชั้นนะครับ
อืม
เนี่ย
แต่องค์พระจะติดตื้นๆนะครับ
ครับ
แต่เนื้อเดียวกันเนื้อหาเดียวกัน
ครับ ตรงข้างบนเนี่ย ทำเหมือนกับพิมพ์แหวกม่าน เห็นไหมครับ
อืมครับ
เอ่อคล้ายๆจะข้างบนเนี่ยจะเป็นม่านที่เราเห็นเป็นพระที่พิมพ์แหวกม่านนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับใช่
เนี่ยครับเนื้อล้นออกมาไงอยู่อย่างนั้น
องค์นี้หนาองค์นี้หนา
นะครับเนื้อล้นออกมาเนี่ยนะครับเห็นนะครับ แล้วก็ตัด
น่ารอยตัดรอยตัดใช่ครับ
นี่คือรอยตัด นะครับ นี่รอยตัด
เทหน้าเดียวรอยตัด
ครับหน้าเดียว เห็นไหมครับจะล้นมาครับ
มีตะไบเล็กน้อย
นี่ครับรอยตัด
พิมพ์นี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นที่อื่นเหมือนกันนะครับ
ไม่เคยครับเป็นพิมพ์แปลกๆของท่าน
แต่ว่า ของท่านร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
<laughs> เนี่ยมีรอยตะไบแต่ง
เนี่ยครับเป็นรอยตะไบ นะครับด้านล่างเนี่ยครับรอย ตอกไปสกัดตอกลงไปนะครับนะครับ
อืมครับ
ตัดเป็นรอยตัดเขาจะด้วย นี่ครับมีจาน อีกองค์ก็มีจานเหมือนกันนะครับ ผมให้ดูเนี่ย มีจานเหมือนกัน อีกสักองค์สององค์นะครับ
เหลือสององค์
มีเยอะครับ
เหลือสององค์ <chuckles> กระป๋องกระป๋องวิเศษ <chuckles> อันนี้เหมือนพุงป่อง
กระป๋องนี้เต็มเลยครับ กระป๋องนี้
<chuckles> เหมือนเป็นสังกัจจายนะครับ
ครับ อันนี้ท่านหน้าอกท่านใหญ่
อืม
นะครับ พิมพ์ประภามณฑล
อืม
นะครับ ประภามณฑล
บัวก็เป็นอีกแบบนะฮะบัวก็เป็นอีกแบบ
บัว บัวก็จะเป็น บัวสองชั้นนั่งคล้ายๆเป็นรอยฉีกของเป็นเป็นเป็นพานนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
อืม
เนี่ยครับแต่หน้าอกท่านใหญ่มากองค์นี้ใหญ่มาก นะครับก็
อกนูน <chuckles> พิมพ์อกนูน
ครับ ครับ เนี่ยเหมือนเป็นเป็น
ท่านสร้างเยอะนะพิมพ์เยอะ
เหมือนเป็นพิมพ์รัศมีนะครับเนี่ยข้างๆจะมีเส้นรัศมีนะครับ หล่อหน้าเดียวเหมือนกัน
องค์นี้ ได้หนาเหมือนกันองค์นี้ได้หนา
ครับหล่อหน้าเดียวเหมือนกันนะครับนี่รอยตัด
แต่
ให้ไอ้เนื้อเกินนะครับรอยตัดออก
ตัดแล้วตะไบ
ครับ เนี่ยครับเห็นชัดๆนะครับรอยตัด มีจาน เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มีรอยจาน ทุกองค์มีรอยจานแล้วก็ผิวที่เดิมๆจริงๆ ผิวประหลอดยังอยู่เดิมๆหมดนะครับเนี่ย ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ อีกสักองค์นะครับ เสร็จแล้วผมจะมาเรียงให้ชมว่า เอ่อคอลเลกชันของของ เสจตุรนเนี่ย ไม่ธรรมดา อันนี้ก็เป็นพิมพ์ แปลกอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ แขนท่านเป็นวงนะครับขาท่านก็เป็นวง นะครับเป็นเหมือนกับ น้ำเต้า พิมพ์เหมือนยันน้ำเต้านะครับเนี่ยนี่เศียร
อืม
นะครับแล้วก็นี่แขนครับแล้วก็นี่
ใช่แต่พิมพ์นี้ออกแปลกๆครับ แปลกแหวกแนว
คล้ายๆเป็น คล้ายๆเป็นยันน้ำเต้าที่เราเคยรู้จักกันนะครับแล้วก็นั่งอยู่บนฐานบัว นะครับ ห้ากลีบนะครับบัวนะห้า ห้าบัวข้างล่างอีกห้านะครับ
อืมสองชั้น
และข้างๆเป็นเป็นเหมือนรัศมี นะครับรอบๆแต่ผิวพรรณเนี่ย บ่งบอกว่าเก่าเก่าจริงๆนะครับ เก่าจริง หล่อหน้าเดียวเหมือนกันแล้วก็บิดบิดเห็นไหมครับไอการหล่อ ยุคนั้นเนี่ยคือเนื้อตะกั่วที่ท่านหล่อมาเนี่ย ข้างหลังนี่จะไม่เรียบทัน ทั้งหมดนะครับ รอยบิด นี่เป็นรอยจานอีกเช่นกัน นะครับ เดี๋ยวผมขยาย เห็นไหมครับ มีรอยจาน นี่ครับ จานเดียวกันหมด จากคอลเลกชันของของของที่เจอในกระป๋องเดียวกันเนี่ยนะครับ <laughs> มีจานเดียวกันหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ลายมือของหลวงพ่อท่านจานเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวผมจะเรียงทั้งหมดเนี่ยให้ชมพร้อมๆกันอีกสักทีนะครับ เนี่ยครับผมมา เรียง ท่าน เป็น ให้ชมทุกๆองค์นะครับพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ จะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย YouTube เนี่ยได้รับชมว่า พระที่ เดิมๆไม่ผ่านการใช้เนี่ยเราจะมองผิวเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับเป็นผิวประหลอด ขึ้น ที่องค์พระทุกๆองค์นะครับคือเนื้อตะกั่วของท่านเนี่ยคงจะมา ใช้วิธีอาบประหลอด อีกครั้งนะครับหลังจากที่ท่านหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับพระทุกองค์หลายๆพิมพ์ ซึ่ง ได้เจอ ในในใน ในกระป๋องเดียวกันนะครับ <laughs> ที่ที่ที่คุณปู่ท่านเก็บเอาไว้นะครับ
ครับ
เป็นบุญของของเอ่อท่านเสจตุรนที่ได้มา เจอทั้งกระป๋องแบบนี้นะครับ แล้วเราเราเราไม่ต้องพระอย่างนี้เนี่ยเราเจอจากบรรพบุรุษเราที่ได้สะสมไว้เนี่ยไม่ต้องไปนั่งถามใครนะครับว่าแท้ไหมหรือไม่แท้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือ ที่ที่สะสมกันมาเนี่ยเราจะเห็นว่า เราเจอจากของที่ คุณปู่ท่านเก็บเอาไว้เนี่ยแล้วเป็นพระอย่างนี้เนี่ย เป็นบุญนะครับเป็นบุญของของท่านที่ได้เจออย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับเนี่ยไม่ให้จับเลยเนี่ยก็คือยังมีผิว ผิวของของของ สีคราบคราบหัวเบ้านะครับยังเห็นอยู่เลยนะครับ สวยมากๆครับ สวยจริงๆ คือคอลเลกชันนี้เนี่ย ผมยืนยันนั่งยันแล้วว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับ ไม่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 ต้องไม่ต้องไปไป ดิ้นรน ถามเซียนที่ไหนนะครับว่า ว่าองค์นี้แท้ไหมองค์นี้แท้ไหมหรือยังไงนะครับ
ครับ
ไม่ต้องครับครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาให้ชมด้านหลังนะครับ นี่ครับผมมาเรียง ท่านให้ชมด้านหลังนะครับ ของของของทุกๆองค์ที่ที่ได้เสนอไปนะครับ จะให้ชมอีกทีหนึ่งว่า หลังเนี่ยจะมีจาน ทุกองค์เลย นะครับ ซึ่งใน ในในใน พระของหลวงปู่ศุขเนี่ยเราเคยพบมีจาน บางองค์บางองค์ก็ไม่ได้จานนะครับแต่เนี่ยทุกองค์
ครับ อืม
จานลายมือเดียวกันหมดเลย
อันนี้ อันนี้ยันครูของท่านนะ
นะครับ
ยันพุทธ
ครับ เนี่ยครับทุกองค์นะครับ
พุทธอุดม้วนโลก ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านได้คุณปู่ท่านได้สะสมเอาไว้เนี่ย ผมว่า ไม่ใช่เป็นการบังเอิญนะครับเนี่ยทุกๆพิมพ์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับทุกๆพิมพ์ทุกๆองค์เนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ท่านสะสมไว้ ให้เสียจตุรนจริงๆ <laughs> ท่านมีบุญจริงๆนะครับ
ผมไปน่าจะเปิดกระป๋องเป็นคนแรกนะครับ
ครับ ครับ นี่ครับให้ผมในเจ็ดองค์นะครับท่านยังมีอีกนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่นี้แต่ ผมว่าให้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแค่นี้ก็ เอ่อ เป็นเป็น เป็นวิทยาทานนะครับไปดูดูเป็นเป็น ตัวอย่าง
ครับ
นะครับผมรับรองได้ว่าแท้แท้แน่นอนนะครับอันนี้ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องสงสัย
ครับผม
ครับ ไว้ชมคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะมีของหลวงปู่ศุขและท่านกรมหลวงชุมพรนะครับมาให้ชม นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็คุยกันทาง Legend of Amulet นะครับขอบคุณครับ